โอ้บิ๊กไฟหรือบิ๊กนะครับผม เอ้ยไม่ใช่หรือว่า Trevor นะฮะหลังจากที่ปรับ status มาแล้วนะ เอ้ยตัวนี้มันก็มีการปรับทั้ง status แล้วก็ทั้ง skill มาแล้วนะ ก็เหนียวพอสมควรเลยนะครับ ลองเอาไปเล่นใน World Arena มาด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็สำหรับวันที่อัดวิดีโอวันนี้นะครับ ก็ Balance Patch ก็ถูกอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีหลายตัวที่อยากจะมาเล่นกัน แต่ว่าทีนี้มีตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันปรับมา มันไม่ได้ปรับแค่ ความสามารถอย่างเดียวนะครับ มันปรับ status มาด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Trevor หรือที่เราจะเรียกกันใน community ว่าโอ้บิ๊กไฟนั่นเองนะครับ ก็เรื่องราวเบื้องหลังก็คือว่าบิ๊กจะมีอยู่หนึ่ง season นะที่เราจะมีการแข่งขันคอสเพลย์กันด้วยนะครับผมก็ บิ๊กก็แต่งเป็นเจ้าตัวนี้นะอ่าเหมือนเดียเลยนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าจาก stat เดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างพอมันโตมันจะเป็นตัวที่แบบมีความสามารถเหมือนซุปเปอร์ไซย่าคือยิ่งใกล้ตายใช่ไหม <laughs> ก็จะยิ่งตายยากขึ้นแล้วก็จะอัดแรงขึ้นแบบทวีคูณด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Trevor นั่นเองนะครับ นี่ผมเอาไปเล่นใน World ใน World Arena มาด้วย คิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเล่นในปรับ status มาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ก็มีการปรับพวก เอช พี พวกอะไรมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะผมว่ามันเล่นในในใน พี วี อี อ่ะได้ดีเลยนะแต่พอดีผมทำมาแค่ใน อาร์ ที เอ อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพามาให้ดูกันนะครับสำหรับ Trevor อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็นี่ครับคือ Trevor ที่ผมทำออกมานะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเล่นใน พี วี อี อะไรอย่างเงี้ยด้วย stat นี้นะ ก็แบบเอ้ยก็พอยิ่งใกล้ตายนะครับผมเลือดยิ่งเหลือน้อยก็ก็แบบก็มันจะจะมีความหนามากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก็ เอช พี ที่ที่ปรับมาใหม่นะครับ ของเดิมมันจะประมาณสัก เก้าพัน กว่าๆเนาะอันนี้ก็ปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ก็ถือว่าปรับ เอช พี ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นข้อเลยนะ ตัวนี้ Attack ก็ถือว่าดีมากอยู่แล้วนะครับ ก็ปรับ Attack ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ Defense ก็ปรับลดลงนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยก็ด้วยความปรับอ่าการที่ปรับ base เลือดขึ้นมาก็ทำให้ตัวมันทำทำเลือดได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อ่าผมตั้ง crit rate อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันจะมี skill ที่มันสามารถที่จะเอาไว้ใส่ crit ได้ด้วยนะครับ แล้วแบบยิ่งใกล้ตายนี่แบบโอ้โหทำ damage ได้สะใจมากทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมี accuracy เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขากันนะ ก็สำหรับ leader skill นะครับเป็นการเพิ่ม attack สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใช้งานได้ดีใน arena นะครับนี่อันนี้คือ skill ที่อ่าเป็นท่าไฮไลท์ของเจ้าตัวกุ้ยไฟนะครับผมอ่าก็ Brawler View นะอันนี้นะครับ ก็ยิ่ง เอช พี ลดต่ำลงนะครับ damage ที่ทำได้ก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็ อ่า damage ที่ได้รับก็จะลดลงไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมจริงๆกันว่าลดลงขนาดไหนนะครับอ่า damage ที่ได้รับนะครับจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยถ้าเกิดว่ามี debuff ติดอยู่กับตัวนะครับ อ่าแล้วก็ท่านี้ Relentless Strike นี่แหละท่านี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็คือทำให้ติดอ่าติด buff crit ก่อนนะครับ แล้วก็อ่าสอง turn แล้วก็โจมตีศัตรูด้วยความรุนแรงนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยจะดูดเลือดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อันเนี้ยแบบพอยิ่งใกล้ตายแล้วใช้เนี่ย อันนี้ก็จะเด็ดมากเลย แล้วท่านี้ก็จะเป็นการโจมตีที่จะไม่ติดตีฉลับด้วยนะครับ ก็ถ้าทำติด crit rate ใช่ไหมอ่าแล้วก็ใช้ท่านี้เนี่ยแหละจะทำให้มันสามารถที่จะฟันเป็น crit ได้อย่างรุนแรงด้วยนะครับ แล้วก็ดูดเลือดได้เยอะด้วย ยิ่งใกล้ตายนะนะครับ ถ้า Combat Knife นะท่านี้เป็นท่าโจมตีพื้นฐานแต่ damage ก็ทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เป็นท่าที่ตีแล้วทำให้เจ้าตัว Trevor เนี่ยมันสามารถได้ buff Attack ในตัวเองได้ ก็จะกลายเป็นตัวที่เอาไว้บู๊เดี่ยวได้ด้วยนะครับนี่ก็พอเอาไว้เสร็จแล้วจะกลายเป็นแบบนี้นะอ่าจะกลายเป็นจาก <laughs> จาก Neostone Fighter นะครับเป็น Trevor นะครับอ่า rune ที่ผมใช้ผมใช้เป็น EX กับ Nemesis นะครับ ตัว Artifact นะครับจริงๆก็ผมก็ใส่เป็นการธาตุเอาไว้เนาะอ่าแล้วก็แบบมี buff Attack โจมตีแรงขึ้นตาม buff Attack ด้วย แต่ว่าผมใส่ สอง ข้างเป็น Defense เอาไว้นะครับ แล้วก็จริงๆ อันนี้ตอนแรกผมทำเป็นแวมแวมไพร์ไว้นะครับ แต่ว่าทีนี้พอทำเป็นแวมไพร์แล้วมันไม่ได้เดินเลย <laughs> ก็เลยทำมาเป็น EX แทนนะครับ ก็ตอนแรกใส่ Life Life Drain เอาไว้นั่นแหละ แต่ว่าการโจมตีตัวตัวที่เป็น option ต่างๆของ Artifact ก็จะเน้นเป็น option ที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีแบบเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะอ่าก็ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบเนี่ย on critical damage อะไร crit damage ตาม ตามแต่ละ skill อะไรอย่างนี้ก็ใช้งานได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันใน World Arena Replay ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัว Trevor ยิ่งแบบมันใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าอ่าผมลองเอาไปฟัน <laughs> ผมลองเอาไปฟันเจ้าตัวนี้มาด้วยนะอ่าผมลองเอาไปอ่าเฉาะกับแบบเจ้าพวกตัว Miles หรืออะไรแบบนี้มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดู damage กันนะว่าอ่า damage ที่มันอ่าโดนไม้เจาะเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า เนี่ยไม้ก็คือว่าจะเห็นได้ว่าไม้ไปตีแบบเจ้าพวกตัวอ่า อ่าเจ้าตัว ยักษ์ น้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมจองนำอย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะก็ประมาณประมาณสัก แปดพัน ต่อฮิตนะเนี่ยครับก็กด เอส สอง ไปอันนี้คือแบบว่าเลือดเต็มนะอ่าเลือดเต็มก็ประมาณสักแบบ ห้าพัน หกพัน นะครับ เนี่ยก็ทำการลด attack bar ไปเรื่อยๆนะครับอ่าเพิ่ม skill cooldown ตึ๊บอ่าท่าสอง เก้าพันนะอ่าแต่เราเราจดเอาไว้นะครับ เนี่ยเพิ่ม skill cooldown นะครับไหลไปเรื่อยๆอ่านี่ก็ใช้ท่าสามของจองนำนะครับตีเข้าไปตอนนี้มีการ buff จองนำขึ้นมาแล้วด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเวลาที่ Trevor โดนอัดเข้าไปนะครับ อ่าก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ heal ปุ๊บ heal ได้น้อยลงด้วยนะสำหรับเจ้าตัว มายากรนะครับเนี่ยปึ๊บ อ่ายิงอัดเข้าไปนะ เนี่ยครับมาแล้วนะฮะปุ๊บโอเคตายหนึ่งครับเจาะไปเห็นไหมฮะแปดพันแปดนะอันนี้คือพอเลือดเต็มใช่ไหมครับก็จะโดน damage แบบแบบเกือบเท่าจองนำเลยแต่เดี๋ยวพอเราเราลองดูว่าพอใกล้ตายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะปุ๊บอ่าโดน silence เข้าไป โดนเตะท่าหนึ่งเห็นไหมฮะเริ่มแบบเป็น สี่พัน กว่าๆแล้วหายไปเกือบครึ่งนะ damage นะครับ เอาละครับมาเดี๋ยวก็ให้เจ้าตัวอ่ามาเตะต่อเลยเห็นไหมฮะ สี่พันเก้าร้อย เห็นไหม damage หายไปเยอะอยู่เหมือนกันยิ่งใกล้ตายตัวนี้ยิ่งเอ่อยิ่งแบบจะเอ่อเปอร์เซ็นต์เลือดยิ่งเหลือน้อยยิ่งตายยากนะครับเห็นไหม ดี เค มืดกระโดดเฉาะเข้าไปเมื่อกี้ก็ถือว่า damage ก็หายไปเยอะอยู่พอพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีๆนะครับนะ นี่ครับ Relentless Strike นะคลิกใส่ตัวเองฟันโจกเข้าไป สองหมื่นหกพัน เห็นไหมฮะ <laughs> แรงและดูดเลือดด้วยโอ้โหก็เนี่ยทำ damage สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage เนี่ยก็คือประมาณสักแบบน่าจะ สองพันหกร้อย คูณสามเนาะ สองพันเจ็ดร้อย คูณสาม ก็ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าก็เป็น damage ที่ดีนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่แบบว่ามันยืนยาวๆได้เลยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันบ้างคลุกคลักหน่อยนึงสำหรับตัวตัวนี้นะ <laughs> แต่ก็ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็ลองเล่นดูเพราะว่าไอ้พอมันปรับ stat มาแล้วมันเห็นผลมากแค่ไหนอะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทดลองนะ แล้วมันเป็น monster สี่ดาวด้วยสำหรับ Trevor นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะ เนี่ยอันนี้ผมก็จะโดนเกมนี้นึกว่าแบบว่าจะไปไม่ไหวแล้วนะแบบตอนแรกก็ โดนเอ่อเรียกได้ว่าโดนซัดเหลือสองต่อสี่แต่ต้นเกมเลยอะไรแบบนี้ก็ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ ไปไปมามามันกลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นี่ก็ เอาละครับอ่าอาร์คยิงปึ้งเข้ามาเกือบตายได้ อี เอ็กซ์ ปุ๊บโอเค โดน crit ด้วยนะ เมื่อเมื่อตะกี้นะครับ ฝั่งนู้นได้ อี เอ็กซ์ แบบเต็มคาราเบลเลยนะครับ นี่มาถึงเอ็ดนาฟันชึบๆนะครับเกาะแตกด้วยตอนนี้แย่แล้วนะครับ สถานการณ์ดูไม่สู้ดี เอ็ดนาฟันโชะริวตายสองต่อสี่ทันทีนะครับเลนเลสไตรฟันต้มเข้าไปนะครับ เก็บเอ็ดนาก่อนนะฮะ ท่าสองของอ่าเจ้าตัว Trevor เนี่ยถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันไม่ติด glancing แล้วด้วยนะ แต่เกมนี้ก็เรียกได้ว่านี่ฮะ ตามไปหนึ่ง สองอ่าดีเอ็กทีนึงครับ อีกทีนึงตุ๊บๆ โอเค รอดตายมาได้นะ นี่ครับ แล้วก็เนี่ย Touch of Punishment นะครับ Relentless Strike ต้มเข้าไป หมื่นแปดพัน นะ ยิ่งแบบว่ายิ่งท้ายเกม damage ก็จะยิ่งเพิ่มไปด้วยนะฮะ เนี่ยก็ถ้าเกิดสมมติเก็บโดเคบิเสร็จแล้วผมก็ว่าแบบเอ้ยมันโอเคละ เพราะว่า เนี่ยเราก็สามารถแบบไปเฉาะเดี่ยวกับเจ้าตัวอ่าชันดราได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ จริงๆก็เรียกได้ว่าคลุกคลักระดับนึงแหละอ่าแบบที่เอามาลองเล่นดูนะ ก็ แต่ว่าก็สนุกดีนะครับ ก็สนุกดีเราก็ได้ test อ่าเจ้าตัว Trevor กันไปด้วยนะครับ นี่ฮะอ่า Trevor อันนี้ผมใช้อ่า lead attack นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ นี่มาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าก่อนนะฮะอ่า stun ได้นะ ฝั่งนู้นมีธาตุไฟสองตัวมีริวด้วยนะครับอ่า Trevor โดนเตะนะฮะ เนี่ยตอนแรกอ่ะคือ Trevor เวลาเลือดเลือดมันลดตอนแรกๆมันก็จะแบบว่าเห็นการลดของเลือดค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แต่ว่า เนี่ยพอถึงช่วงท้ายๆอย่างเงี้ยอ่าเจ้าตัว Trevor เนี่ยพอเลือดมันถึงลดไปถึงระดับหนึ่งอ่ะมันจะมันจะเริ่มมันจะเริ่มฆ่ายากมากขึ้นนะ เนี่ยตอนนี้ก็จะเสียวๆแล้วนะครับเนี่ยเราก็เน้นเจาะอย่างเดียว นะปึ๊บนะตีไปก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการปึ้งเอามาชนนะครับได้ฮิวเล็กน้อยนะโดนฮิวโดนลดแล้วโควาซี่ของฉัน เนี่ยก็ค่อยๆแบบอ่าละเลียดตีไปเรื่อยๆนะครับ ปึ้งโอเค เห็นไหมท้ายๆจะเริ่มเหนียวแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเหนียวเหลือ สามพัน ละเหนียวเหนียวมากขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้วเราเดี๋ยวมาดู Trevor ต่อกันนะครับ Trevor ก็ อ่าอันนี้ดูดเลือดก่อนนะ Trevor ปึ๊กมาท่าหนึ่งต้มเข้าไปเห็นไหม damage มันเยอะมหาศาลเลย แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ Trevor กดท่าสองนะครับฟันโชกเข้าไปนะฮะก็เนี่ยแหละคือ Trevor มันก็คือนี่ขนาดว่าทำแบบ เอช พี ค่อนข้างน้อยนะอ่า เอช พี ประมาณสักแบบว่าบวกหมื่นบวกพันบวกหมื่นสามพันอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็เหนียวอยู่พอสมควรนะ แล้วผมใส่ defense เข้าไปเป็น แปดร้อย ด้วย ไม่แน่ใจว่าถ้ามันนิ่มกว่ากว่านี้อย่างเงี้ยมันจะแบบอึดน้อยลงไหมอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ก็เป็น stat ข้างต้นในการเล่น Trevor ข้อดีอย่างหนึงของ Trevor ก็คือว่า speed ต้นคือ ร้อยเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับสูงทีเดียวเชียวละอ่าเทียบได้กับพวกมาชาหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับใกล้ๆกันนะ ก็คิดว่าเพื่อนทุกคนน่าจะสนุกนะครับสำหรับ Trevor นะ ตัวนี้ก็ใช้ใน พี วี อี ได้ด้วยนะครับ ก็เชียร์ให้เพื่อนๆลองปั้นแล้วลองเอามาเล่นกันดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับการรับชมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตัวใน Balance Patch ใหม่ๆ เดี๋ยวมีตัวไหนมาเล่นกันอีก เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เพื่อนๆเอาใช้ Trevor ในแบบไหนทำ rune ยังไง ก็มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับเอาสินค้า Summoners War ใส่กันอ่าใส่ตะกร้ากลับบ้านกันไปได้ด้วยนะครับกับช่องปุ่ม View Product ของเรานะ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย